น่ะตอบกันน่ะได้ยักบาท
พามารับชมบรรยากาศในครัวงานขาวดำค่ะ
ไปคุยตัวที่ได้
ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ
แล้วตัดเฮ็ด
โบเพิ่นไป
หมอเดือดเพิ่นล่อเฮ็ด
มันผู้ดี มันผู้ดีเลยผู้ใด
ขายอีหยัง
ผู้ดีได้ย่ายมัน
จำบ่ได้ แม่นขายเฮ็ด
กักแล้วน้ำไม่ยากินได้ก่อนนะ
หนาละเปีย
ขายบ้านเฮานี่ล่ะขายมาใหม่
คุณแม่ล่ะ
ผู้ดีเลยผู้ใดอยู่ป่ะ
ไปไม่น้อย อันนี้ให้เขาเองก็ได้หรอกอันนี้มึงไปเฮ็ดนี่ให้เขา
พ่อผู้หายขึ้นมาจาก
ใหญ่
พ่อมัน
ตาเขาสิเตี้ย
พ่อมันก็ผู้หายคือหยัง
ได้เงิน
มันก็ไปเตียนมันก็ได้แต่ใบทุเรียนบ้านของมันไม่ใช่บนหลัก
บ่ตัดเลย
ตัดแล้วแต่ว่าหาเสียมากนะ
มันด
บางอันมันก็ไม่หมดไงนะมัน
ไปลองคนเตียนตัวข้ามคู่พาไปเดินก็ไปหา
สวยสวย
เขาอันนั้นบ่
เห็ดสวยสวย
เขาคือเขาเบิ่งในโทรศัพท์
ำได้ไรไปคะแนน
คือเอียน
เรียน
ต้นเขา
พอแล้ว
บ่ทันไปจะเป็น
ไปพอแล้วอันนี้
ที่ต้นเขาได้บ่แม่นน้อยๆ
เป็นยังไงถึงอะไรคนนี้ก่อนหน่อย
บ่มันพอแล้วมันได้หลายแล้ว
เอียง
มันมาทีหลาย
บักฮุ่ง
ที่เอาเถอะ
นี่เบิ่ง
เจ้ายืมให้ข่อยในสันที
เอามีดอันมีดบางมาแล้วแน่หน่อยเต็มสั้นเต็มซ้ำนี่
ลง
อ๋อ
เฮ็ดจำนี่ล่ะเฮาเราก็บ่ทันนั่นก็ใส่ตู้ไว้
ฝังไว้ยังสบาย
มันจะมือเหี่ยวเวลาตำมันกรอบดี หมูมันก็ใส่ถุงไว้เลย
คือหมูนี้สีได้สมัยนี้เอาน้ำมายาหน่อยเอายาหน่อยลูก
อีหยา
น้อยพี่มันเป็นน้ำ
เอาน้ำหยังมาให้
ผู้ใดใหญ่เพราะว่าน้ำเขาก็หายาหน่อยไหมพูดได้หน่อย
คนละน้อย
หน่อยแบมแบมมัน
น้ำบอมแบม
หน่อยแบมแบม
อันนี้ยา
มากกันหน่อยอีกเลย
อันนี้ยาหน่อย
หน่อยเพราะยังจะเคียงที
หน่อยไม่ใช่เสีย
เปลี่ยนให้เขาแน่หน่อยไหม
มกแซ่บ
เอาที่เมียผู้ใดไปส่งเฮาล่ะล่ะ
มกแดง ใส่ผักอีตูใส่หยังซื่อนี่บ่
ทำกับข้าวไว้ตอนเย็นค่ะ
เฮ็ดอยู่ติเด่น
ฮะ
ผสมยังผูกเฮ็ดอยู่
ที่กิน
จมหยัง
กูก็กินอ่ะแซ่บกูก็ไม่กินเครื่องยาว่าให้กิน
เอาเงาทีเดียว
แม่ญี่ปุ่นแต่ว่ากินยาดีกว่าไป
คือว่าลำสิ่งไง คือว่าลำสิ่งเลย
ไม่ยืนไว้
เศร้ากินยา
ไม่ยอนถึงแม่จะงง
วันนี้ก็ความดันมันได้แตก เลือดมัน
กูก็บอกกูสิเมียนั่น
สมองแล้ว
อันเจ้าใส่ว่า
กูก็มีรถที่เตย ที่เตยมันเมียเนี่ย
สามัคคีของ
กูก็เบื่อ
ชุมชนค่ะ ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ
เขาเฮ็ดหยังมัน
จะอยู่กับไผอยู่นี่เดี๋ยวนี้
อยู่ผู้เดียว บางนั้นก็อยู่เฮียนมัน บางก็ไปอยู่สามารถ
กินข้าว มันมีเมียบ่
กูเอาไว้หลายอยู่นั่นล่ะเอาไว้เบิดเลย
เดี๋ยวนี้
หาที่มันมีก็หาขึ้นชัย
เดี๋ยวมันเศร้า
ถ่ายคลิป ยังมาถ่ายไปได้เลย คนมาอีนี่เป็นผู้ใด
บอกว่าอีอยู่เด้อ
คนสวยไง นี่ไง
ถ่ายขอไปถ่ายคน
คนสวยไง ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ บรรยากาศงานขาวดำค่ะ เตรียมกับข้าวไว้ตอนเย็นค่ะ
มันนี่ยังบ้าไว้
ต้องเฮ็ดเฟียงเนาะ
มาเฟียแม่แท้จ้ะ
สำหรับคลิปนี้ก็พารับชมเพียงเท่านี้ค่ะ
ไปซะขัน
คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ
ถ้าเรียนไผ อีฝ่าอีเตย
มันเป็นงานบ่ ฮะ
มันเนี่ยเดี๋ยวนี้กัน
มันเป็นงาน
ไป